คลิปนี้นะคะน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถเก๋งขนาดใหญ่ค่ะกับ TOYOTA CAMRY Hybrid ตัวนี้เป็นตัว 2.5 ปี 2020 สีดำค่ะนะคะประหยัดจากป้ายแดงไปเกือบ 870,000 เลย ใครที่กำลังมองหารถเก๋งตัวไฮบริดของ Camry อยู่นะคะคลิปนี้ห้ามพลาดน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันเลยนะคะคันนี้ป้ายแดง 1,799,000 ประหยัด 870,000 เหลือเพียงแค่ 929,000 สนใจติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ กับช่องน้ำหนึ่งพาชมรถมือสองค่ะ คลิปนี้นะคะ น้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับตัวไฮบริดกันบ้าง ใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดใหญ่ค่ะ นั่งสบาย เดินทางไกลไม่เมื่อยเลยนะคะ คันนี้กับตัว TOYOTA Camry 2.5 Hybrid ปี 2020 ค่ะ คันนี้ไมล์อยู่ 150,000 โล การันตีสภาพเดิม ออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยในเรื่องของความปลอดภัยของ Camry รุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคันค่ะ และรถทุกคัน การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายค่ะ ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นหากนำรถออกไปและเจอหลักฐาน ทุกๆท่านคะนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนนะคะ เรามั่นใจนะคะลูกค้ามั่นใจได้ทุกคันมีเล่มค่ะนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้น้ำหนึ่งก็อยู่ที่โกดัง 3 ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะ ที่นี่เปิดมา 24 ปีแล้วนะคะ มีรถให้เลือกมากถึง 500 คัน อันนี้คือโกดัง 3 โกดังที่เก็บรถเข้าใหม่นะคะ ใครติดตามคลิปน้ำหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าน้ำหนึ่งจะถ่ายหลาย ๆ ที่เนาะ เพชรยนต์เขาจะมีสาขา 2 ด้วย แล้วก็ตรงสำนักงานใหญ่ที่มีรถจอดเยอะๆนะคะ อันนี้คือโกดัง 3 โกดังเก็บรถ ถ้าใครสนใจนะคะ ตัวรถนะคะสามารถเข้ามาดูรถได้นะคะ หรือว่าเข้ามาทดลองขับได้ โทรหาน้ำหนึ่งได้เลยที่ 0961984963 ค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปดูรถ TOYOTA CAMRY คันนี้กันนะคะ 2.5 ตัว Hybrid ค่ะ ปี 2020 ค่ะ คันนี้นะคะในส่วนของแรงม้านะจะอยู่ที่ประมาณ 221 แรงม้านะคะ ในเรื่องของบรรจุไฟนะคะ จะอยู่ที่ 6.5 แอมเปร์ต่อชั่วโมงค่ะ คันนี้นะคะในเรื่องของถังน้ำมันนะคะ รองรับ 50 ลิตรนะคะ รองรับ E85 ด้วย สีดำค่ะนะคะ ออปชั่นเยอะมากๆ ใครที่กำลังมองหารถเก๋งขนาดใหญ่อยู่นะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลย ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 870,000 บาทค่ะ ป้ายแดงอยู่ที่ 1,799,000 นะคะ คันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่เพียงแค่ 929,000 ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 นะคะ ก็ผ่อนยาวๆได้ถึง 84 งวดเครดิตดี สามารถอัพจัดยอดเต็มได้ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะคะ สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ คันนี้นะคะได้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ เป็นแบบ LED นะคะ ไฟ Daytime Running Light LED แล้วก็รวมไปถึงไฟตัดหมอกด้วย คันนี้นะคะ ไฟท้ายด้านหลังก็เป็นแบบ Full LED เลย มีเซ็นเซอร์รอบคันค่ะนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์อันนี้ก็จะได้เป็นแบบ รุ่นตัวใหม่โฉม All New ใหม่ของ Camry เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพรีเมียมนะคะ ที่จะแตกต่างจากตัวธรรมดาในเรื่องของ safety ความปลอดภัยจะมีมากกว่า ในส่วนของแม็กค่ะ ก็จะได้เป็นแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะแม็กจะได้เป็นแม็กขอบ 17 นิ้ว ในส่วนของซีรีส์ยางตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 215/55 R17 ค่ะ ก็คือแม็กขอบ 17 นิ้ว อันนี้ให้ดูแม็กรอบๆนะคะ ถ้ามีรอยครูดสักนิดนึงเนี่ยตรงนี้สามารถเก็บได้ แล้วก็มาดูในส่วนของซุ้มล้อค่ะ นี่ค่ะ ซุ้มล้อได้ซุ้มล้อเดิมนะ เดี๋ยวตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานปรับสภาพให้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะอยู่ในเป็นรถเข้าใหม่นะคะ เดี๋ยวก่อนปล่อยเราจะมีล้างทำความสะอาดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งด้วย กระจกมองข้างค่ะ พับปรับไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะคะ จะเป็นตัวไฟฟ้า เวลาสตาร์ทรถบางทีเรายังไม่รู้สึกเลยนะว่ารถทำงานนะคะ ป้ายภาษีพรบค่ะ เรามีการต่อให้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรถที่ดูกว้างมาก ๆ เลยที่เปิดด้านนอกค่ะนะจะได้เป็นตัวที่เปิดด้านนอกนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ เพิ่มความหรูหรานะคะสไตล์ของ Camry มาดูภายในกันค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ก็คือไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ มีการปรับดันหลังแบบไฟฟ้าด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะคือแบบว่าออปชันเยอะมากแล้วภายในก็เพิ่มความหรูหราขึ้นเยอะเลยลายไม้นะคะเนี่ยค่ะจะได้เป็นลายไม้ แบบใหม่นะคะเนี่ยค่ะลายแบบสวยขึ้นนะคะ แล้วก็หน้าจอนะคะก็จะได้แบบทัชสกรีน 8 นิ้วด้วยนะคะ ในเรื่องของระบบภายในค่ะ จะได้เป็นแอร์แบบ Nano E แล้วก็สามารถแยกอิสระนะคะ ซ้ายขวาด้านหลังนะคะ ในส่วนของพรีเมียมของ Camry ดูด้านข้างได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นตัว scuff plate นะคะ ก็คือกันรอยยังมีพลาสติกอยู่เลย ด้านข้างนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ ปี 2020 ค่ะ มกนะคะ แล้วก็ตัวน็อตของโครงสร้างตัวรถนะคะ นี่สามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ ให้ดูด้านข้างตัวรถค่ะ การันตีในส่วนของโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมอยู่แล้วนะคะ กระจกเดิมรอบคันค่ะนะคะ รวมไปถึงในส่วนของกระจกนะ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บาน แล้วก็เป็น All Auto ทั้ง 4 บานด้วย คอนโซลด้านในกว้างมาก ๆ เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ถุงลมนิรภัยถึง 9 ใบด้วยกันนะคะ มีม่านด้านข้างด้วย นี่ แล้วก็มี สลูปนะคะ ด้านบน หลังคาก็สามารถเปิดได้นี่ค่ะ เบาะด้านหลังนะคะเบาะด้านหน้าเนี่ยตรงที่หนุนศีรษะก็จะแบบเป็นปกติเนาะแต่ว่าด้านหลังค่ะจะมีปีกด้านข้างนะคะเพื่อให้แบบนั่งสบายด้านหลังด้วย มาดูด้านหลังกันโครงสร้างรถนะคะก็คือโครงสร้างเดิมนะคะมีแอร์หลังนะคะที่แบบว่าปรับแยกอิสระนะคะ ซ้ายขวานะคะร้อนหนาวนี่คือปรับได้เลยด้านหลังก็สามารถปรับได้นะคะมีลำโพงนะคะเป็นลำโพงของ JBL นะคะ รอบคันเลยนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ9ตัวด้วยกันนะคะเป็นลำโพงของ JBL มี ม่านด้านข้างนะคะแล้วก็ม่านหลังไฟฟ้านะคะม่านข้างแบบเป็นแมนนวล ตัวนี้จะเป็นตัวไฮบริดนะคะในเรื่องของ บรรจุน้ำมันนะคะก็จะอยู่ที่50 ลิตร ด้านหลังค่ะนะคะกระจกเดิมรอบคันมีระบบไล่ฝ้านะคะไฟเบรกดวงที่3ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ Full LED นะคะไฟท้ายเลยมีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังคือเซ็นเซอร์กะระยะค่ะนะคะแล้วก็ ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่ง ให้ดูช่วงด้านล่างคันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 1,799,000 ก็ถือถ้าในเรื่องของประหยัดนะคะจากมือสองนะคะก็ตัวนี้ขับมือเดียวค่ะไมล์จะอยู่ที่ 150,000 ปี 20นะคะสนใจเข้ามาดูตัวรถได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมพี่ๆค่ะถ้าใครนะคะอยากได้รถเก๋งขนาดใหญ่นะแต่ว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำขับมือเดียวค่ะเลขไมล์อาจจะคือถ้าแบบว่าอยากได้ราคาที่เหมาะสมนะคะไม่ได้กังวลเรื่องไมล์เนาะตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะนะคะ Camry นะตัวนี้ก็จะเป็นตัวประหยัดอีกหนึ่งตัวด้วยนะคะเพราะว่ามีในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าคือเป็นตัวไฮบริดเข้ามาช่วยทำงานตรงนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งพาไปดูภายในนะคะอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างเนี่ยให้ดูด้านข้าง อันนี้นะคะก่อนปล่อยอีกทีนึงเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้นะคะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่โกดัง3ของบริษัทเพชรยนต์ค่ะพี่ๆค่ะเข้ามาดูตัวรถได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย68แยกที่1กรุงเทพเข้ามาดูตัวรถมาทดลองขับได้เลยนะคะกระจกรอบคันนะคันนี้ นี่ ในเรื่องของความปลอดภัยมีเชื่อมต่อ T-Connect ด้วยนะคะถ้าอยากรู้ว่ากลัวในเรื่องของรถหายนะคะแล้วก็ นี่ค่ะเบาะนะคะเป็นเบาะไฟฟ้ามีตัวดันหลังนะคะมีคาร์ซีทนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะถุงลมนิรภัยมีถึง9ใบด้วยกันรวมถึงม่านด้านข้าง แล้วก็คันนี้ก็จะได้เป็นกุญแจแบบ keyless มีกุญแจถึง2ดอกด้วยกันนะคะ มาดูภายใน อันนี้จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ นี่พวงมาลัยค่ะ มี Paddle Shift นะคะ มีระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย มีฟังก์ชันซ้ายขวาค่ะ แล้วก็สามารถนะคะ เป็น Memory ของพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ ปรับระดับนะคะ แล้วก็รวมถึงเบาะที่นั่งค่ะ มี Memory Seat ด้วยนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็กระจกทั้ง 4 บานเป็น ไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลย รถคันนี้ค่ะนะคะ รถไม่ช้ำแต่ว่า ไมล์นะคะก็พูดตรงๆเลยไมล์ก็ค่อนข้างเยอะถ้าใครไม่ซีเรียสในเรื่องของไมล์นะคะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันราคานะคะต่างจากป้ายแดงไปถึง 870,000 เลยเกือบ 900,000 ค่ะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะ 929,000 ค่ะป้ายแดงนะคะอันนี้คือย้ำนะคะ 1,799,000 เนี่ยค่ะลำโพงเป็นแบบ JBL ค่ะเดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันนะคะ ในส่วนของตรงนี้น้ำหนึ่งจะขอพาดูในส่วนของโครงสร้างรถแล้วดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าลูกค้าบางท่านเนาะที่แบบดูอาจจะดูสเปครถมาพอสมควรแล้วแต่ว่าอันนี้น้ำหนึ่งจะพามาดูโครงสร้างในตัวรถค่ะนะคะโครงสร้างหลักเนี่ยน้ำหนึ่งจะบอกว่าโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเดี๋ยวจะพาไปดูเนี่ยค่ะพวกตัวน็อตต่างๆคือน้ำหนึ่งอยากให้มั่นใจนะเพชรยนต์ search ได้เลยนะคะ search ได้เลยแล้วก็ที่เนี่ยเปิดมา 24 ปีแล้วนะคะหน้าจอของเขาเนี่ยค่ะแบบ touch screen นะคะน่าจะประมาณ 8 นิ้วด้วยกันแล้วก็เนี่ยค่ะ แอร์นะคะก็แยกอิสระได้ถึง 3 โซนนะคะแล้วก็เป็นแบบว่าnanoe นะคะ หน้าจอนะคะ ในส่วนของ นี่หน้าจอตรงนี้ก็มองสบายตาแถมตรงนี้นะคะจะมีการแนะนำแล้วก็มีระบบการเตือนด้วยเวลาแบบว่าถึงเวลาที่จะเข้าศูนย์แล้วเลขไมล์เท่านี้เท่านี้นะคะก็จะมีการเตือนระยะเวลาบอกเราด้วยนะคะบอกเราด้วยอ่ะเนี่ยค่ะก็จะมีในส่วนของแอร์ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะตัวนี้มีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ Eco Normal นะคะแล้วก็แบบ Sport เบรกเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยค่ะก็จะแบบบอกว่าเครื่องยนต์ควรทำอะไรบ้างแบตเตอรี่นะคะอันนี้ก็จะบอกเดี๋ยวเราจะมีการเก็บงานปรับสภาพให้เพราะว่าคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะเป็นรถเข้าใหม่มาค่ะนะคะแล้วก็ กระจกมองหลังนะคะก็จะมีตัวปรับลดแสงแบบเป็นออโต้นะคะมีสลูปนะคะก็สามารถเปิดได้นะเปิดสลูปได้ เนี่ยค่ะ นี่นะคะก็เปิดสลูปได้ก็ลูกค้าถ้าใครที่อยากได้นะคะตัวสลูปตรงนี้เปิดให้ดูเนี่ยค่ะก็จะมีปุ่มเปิดนะคะ สนใจยังไงนะคะก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ก่อนนะคะเข้ามาดูตัวรถได้เลยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 16,000 ค่ะพี่ขาไม่เกิน 17,000 แน่นอนนะคะไม่เกิน 17,000 แน่นอนอยู่ประมาณ 16,500 อยู่ที่เครดิตลูกค้าด้วยนะคะเครดิตดีก็สามารถอัพจัดยอดได้นะใครที่มองหาในส่วนของ Camry ก็จะมีปรับระดับตรงนี้ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะเบาะนะคะก็จะเป็นแบบระบบสัมผัสแบบว่านุ่มนวลนะคะแบบ soft touch เลยนะคะได้เป็นเบาะหนังนะคะรถ Camry คือออปชั่นเขาเยอะอยู่แล้วนะคะเป็นรถเกรดที่รถใหญ่เกรดระดับสูงขึ้นไปนะคะมีตัวเขาเรียกว่า มี parking sensor นะคะแล้วก็มีในส่วนของจุดมองมุมอับนะคะก็คือ blind spot monitor นะคะก็มีในส่วนของตรงนี้ด้วยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะนะใครที่มองหารถเก๋งขนาดใหญ่อยู่นะคะแล้วก็ออปชันเยอะนะคะสไตล์โอ้โหผู้บริหารเลยนะคะมีในส่วนของ safety เยอะมากนะคะในส่วนของตัวนี้นะคะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะสนใจยังไงนะคะทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะนะหรือว่าโทรเข้าส่วนกลางก็ได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจนะว่าน้ำหนึ่งเป็นเซลล์ที่เพชรยนต์หรือเปล่านะคะ โทรเข้าส่วนกลางได้แต่ถ้าอยากให้น้ำหนึ่งดูแลนะคะ ก็โทรหาน้ำหนึ่งได้เลย 0961984963 ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นโฉมตัวหน้าใหม่ของ Camry เลยนะคะ ปี 2020 ในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มมากๆ เพราะว่าประหยัดจากป้ายแดงไปถึง 870,000 บาทเลยนะคะ เกือบ 900,000 เลยก็ถือว่าเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ เปิดง่ายมากนะคะ เพราะว่ามีตัวโช้คนะคะ อันนี้ก็คือห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ ตัวนี้นะคะก็ จะอยู่ที่ 211 แรงม้านะคะ ในเรื่องของบรรจุนะคะก็จะอยู่ที่ 6.5 นะคะแอมเปร์นะคะต่อชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้ามาดูตัวรถได้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือห้องเครื่องก็คือเครื่องเขาจะเงียบมากๆ ไมล์อยู่ที่150,000แต่ถ้าใครที่ไม่ได้กังวลในเรื่องของไมล์แล้วก็อยากได้รถไปใช้งานที่ราคาคุ้มค่า น้ำหนึ่งก็ขอแนะนำตัวนี้เลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ Full LED นะคะ ด้านหลังก็เป็น Full LED ได้เซ็นเซอร์รอบคันด้วย นี่ค่ะใครสนใจคันนี้นะคะ ป้ายแดง 1,799,000 ค่ะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งไปนะคะ ประหยัดไปถึง 870,000 เลย คือเยอะมากๆ เหลือเพียงแค่ 929,000 ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 16,000 ค่ะนะคะ ใครสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ เข้ามาดูตัวรถได้ ในเรื่องของเครดิตนะคะ อย่าเก็บไว้ในใจนะคะ สามารถโทรปรึกษาฟรีค่ะ เข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะ ว่าสามารถไปได้ไหมอาชีพอะไรที่ออกง่ายที่สุดนะคะข้าราชการนะคะ พนักงานบริษัทค่ะนะตรงนี้นะคะ รับรายได้อยู่ที่ประมาณ 30,000 35,000 อันนี้คือ ออกสามารถออกคนเดียวได้ เพราะว่าต้องมีในส่วนของภาระด้วยนะคะ พี่ๆขาในเรื่องของเครดิตอย่างที่น้ำหนึ่งแจ้งนะคะ โทรปรึกษาได้ค่ะนะคะ ใครสนใจ Toyota Camry 2.5 ตัวไฮบริดตัวนี้นะคะ ในส่วนของ safety ในส่วนของความปลอดภัยตัวนี้ออปชันเยอะแล้วก็ให้เยอะมากๆเลยนะคะ สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้ 0961984963 ค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ